สวัสดีครับช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งเป็นช่างแก้ทรงเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงชุดข้าราชการทหารลายพรางครับลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละอยู่ในค่ายวิภาวดีนะครับที่สุราษฎร์ธานีเลยครับต้องการแก้ทรงชุดข้าราชการทหารลายพรางนะครับก็งานนี้ช่างหนึ่งจะเย็บห่อให้นะครับเพราะว่าเพื่อความเรียบร้อยในระเบียบและหน้าที่นะครับของเอ่อข้าราชการทหารนะครับจะต้องเย็บห่อครับมันถึงจะเป็น original แล้วก็ทนและแข็งแรงนะครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ
ครับช่างหนึ่งจัดให้ครับลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองครับเป็นข้าราชการทหารนะครับนำชุดลายพรางมาแก้ไขนะครับมันไม่พอดีตัวเนาะหลังจากที่ได้ ของมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ สาช่างหนึ่งเนาะแล้วก็เดินทางมาที่ร้านแล้วมาสวมใส่ให้ช่างดูนะครับช่างก็จะประเมินจาก body ลูกค้านะครับว่าต้องการเก็บส่วนไหนเข้ายังไงบ้างนะครับทำงานตามสรีระลูกค้าเนาะสูงเอ่ออ้วนผอมอะไรประมาณนี้คือช่างก็จะเก็บส่วนเกิน ออกนะครับแล้วก็เวลาลูกค้าไปสวมใส่จะพอดีครับช่างหนึ่งจะเย็บแบบเย็บหอนะครับเป็นกฎที่แบบถูกระเบียบอะเออกับงานข้าราชการนะครับก็ ล้มตะเข็บนะครับคู่ให้นะครับแล้วก็ตามสไตล์งานของช่างหนึ่งเนาะอืม ช่างหนึ่งทำงานหลากหลายแบบนะว่าไม่ว่าจะเป็นยีนหรือชุดข้าราชการนะครับหรือว่าจะเป็นชุดบูติกสตรีหรือไหมหรือว่าเสื้อหนังนะครับล่าสุดก็มีลูกค้าส่งเสื้อแจ็คเก็ตหนังมาให้ช่างหนึ่งแก้นะครับเดี๋ยวก็คงไปเป็นคลิปรีวิวต่อไปนะครับคลิปส่วนใหญ่ที่เห็นนี่คือไม่ใช่คลิปสอนนะครับเป็นการรีวิวผลงานของช่างหนึ่งว่าช่างหนึ่งทำงานแบบนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาใช้บริการก็สามารถได้สเปคนี้นะครับแล้วก็สามารถคุยงานเพิ่มเติมได้ว่าต้องการแบบไหนสไตล์ไหนอย่างไรนะครับก็ ส่งไฟล์บ้าไฟล์ข้อมูลเนาะอยู่จังหวัดไหนครับทั่วประเทศไทยนะครับก็มามาให้ช่างหนึ่งดูได้ว่าต้องการแก้ เสื้ออะไรอะไรอย่างนี้ครับก็คือช่างหนึ่งจะประเมินค่าบริการให้นะครับว่าค่าบริการเท่าไหร่อะไรยังไงครับก็คุยงานแล้วถ้าโอเคแล้วก็จะส่งติดต่อก็ส่งที่ที่อยู่เนาะที่อยู่ก็ส่งมาแก้ไขได้ทั่วประเทศไทยครับเนี่ยก็เสร็จแล้ว ทุกอย่างมันจะเคลื่อนหมดเนาะอืมปรับระดับความยาวเอาอกเข้าแขนเข้ายก ระดับปรับแขนตัดแขนตัดแขนส่วนใหญ่ช่างหนึ่งจะตัดตรงตรงตรงต้นแขนนะ พอตัดต้นแขนแล้วมันงานมันจะออกมาดูดีครับผมก็คือเราไม่ต้องยุ่งตรงปลายมันเท่าไหร่นะแค่เก็บไล่เข้าแค่นั้นเองเสร็จเรียบร้อยครับส่งงานเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งที่เข้ามาใช้บริการครับก็ตามสไตล์งานเนาะคือเย็บแบบ original เนาะเย็บห่อนะสไตล์ช่างหนึ่งครับร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แอดไลน์ติดต่องานสอบถามเพิ่มเติมได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า ยินดีให้บริการทั่วไทยเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาใช้บริการนะครับช่างหนึ่งเปิดบริการทุกวันร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับบ๊ายบายครับ